สวัสดีเจ้าพบกับ PEMIKAZ แหมแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาอู้เป็นภาษาเหนือนะคะว่าเราจะเนี้ย how to แต่งหน้าเป็นสาวเหนือเนอะเราจะแบบว่า translate ให้เหมือนว่าเราไปเที่ยวเป็นเจ้านางที่เชียงใหม่นี่เองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกเราต้องลงคือเราต้องใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ เป็นใช้ NC30 นะคะ ลงสิวแล้วก็ NW25 นะคะ ในการลงใต้ตานะคะ ต่อไปเรามาลงแป้งดีกว่า ซึ่งเป็นงานหลักของเราเลยว่า คลิปนี้มันต้องมีแป้งตัวนี้นะ คือมีแป้งของเจ้านางไทยแลนด์นะคะ โดยเขามี2สีให้เลือก คือมีสีขาว แล้วก็สีผิว2สี ซึ่งเป็นใจผิว2สีเนอะอย่าให้ช้าค่ะ ลงโลด ลองพอนะจ้าว่าเวลาลงแป้งเนี่ย มันละเอียดละมุนมาก แล้วก็มันแบบมีกลิ่น เวลาลงมันก็รู้สึกคนผิวแพ้ง่าย อยากใจละดีขนาดเลย รอยสิวนี่หายไปหมดละ หน้าผากก็เนียนขึ้นน่ะ เหมาะขนาดเลย ไปดีลืมลงคอเลยนะ จะสังเกตได้ว่ามันปกปิดได้ดีขนาดเลย มันประมาณ medium coverage อ่ะ หน้ามันแบบ drop แล้วก็มันคุมมันได้ดีขนาดเลย โดย contour เป็นขอใจของเรมีเจ้าเป็น2เฉดสีเนาะ การเขียนคิ้วของเขาจะใจยี่ห้อเคสนะ อย่างแรกเขาใจสีเข้มสุด นี่วาดหางคิ้วก่อนเนาะ เอาวาดก่อนเป็นสามเหลี่ยมอีนะ ถ้าเขาก็ถมมันแล้วใครแบบนี้หัวกิ้วเขาก็วาดขึ้นมาเป็นโค้งสี่เหลี่ยมอีกก่อน มันจะขึ้นมามันเนาะ หลังจากนั้นเขาก็ใจมือใจแยกเบนเข้าไป วิธีสุดท้ายของเขานะคะ ลิปเขาใจเพียงลิปมันเปลี่ยนสี ซึ่งเป็นจะใจของวาสลีนโรซี่ลิปนี่นะ มันจะช่วยเปลี่ยนสีปากเขาเพื่อเป็นสีแดงอมชมพูนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะเจ้ากับลุคสาวเหนือนะคะ รอบนี้ขอพูดเป็นแบบว่าเหนือนิดๆ แล้วก็สไตล์แบบไทยหน่อยๆนะคะ เพื่อให้ทุกคนฟังและเข้าใจ understand เนาะ ซึ่งบอกเลยว่า key point ของงานนี้คือการใช้แป้งนี่เอง อย่างที่เป็นพูดไปตอนต้นคลิปนะคะ คือแป้งเจ้านางนี่เองค่ะ ซึ่งมันดีมาก แบบเป็นแป้งที่ควรมีแล้วทำรู้สึกว่าหน้ามันดูเป็นสาวเหนือมากขึ้น เป็นบ่าวเหนือที่ไปแล้วแบบหน้าดูเป๊ะแบบไม่ต้องลงอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยราคาน้องแป้งเจ้านางนะคะ ราคาที่ 399 บาทเท่านั้นเองค่ะ และก็ตอนนี้เห็นจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 300 บาทด้วยนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่เพจเจ้านางไทยแลนด์ได้เลย เดี๋ยวเปรมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้ไว้ให้นะคะ ไปกดช็อปได้เลย รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งลุคที่แบบว่าไปเที่ยวเมืองเหนือแล้วแบบแต่งลุคสไตล์หนุ่มเหนือที่เขาแต่งอารมณ์ประมาณนี้กันนะคะ คิดว่าเป็นแบบอีกหนึ่ง how to แหละที่เป็นแบบใช้บ่อยมาก แล้วก็แต่งในที่เหนือตอนไปแต่งที่บ้านบ่อยมากค่ะกับลุคนี้รู้สึกมันดูปังมากและดูไม่หนกนี่เอง <laughs> สำหรับคลิปนี้เปมขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ค่ะ ฝากกด subscribe นะคะ ไว้เปมมีคลิปอะไรเลิศๆอีกเดี๋ยวเปมมาแชร์อีกแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้เปมขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ